งบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนเงิน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนเงิน สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สองล้านเก้าแสนล้านบาท และงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง จำนวน สามล้านบาท งบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม จำนวน สามล้านสองแสนล้านบาท งบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าท่านได้กู้ ท่านได้ยืมมาขนาดไหน แต่ท่านไม่เคยเอาเงินตรงนั้นมาบริหารประเทศดีเลย ท่านเคยเห็นว่าความเป็นคนบ้างไหมครับ ท่านกู้เงินมาท่านเก็บใส่กระเป๋า ท่านไม่เคยมาจุนเจือของคนในของประเทศไทยเลย นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้จัดทำงบกลางปีเพิ่มเติมสามครั้งกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการ ตามงบประมาณ รายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณวงเงินวงเงินเดือน สามแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ งบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เจ็ดปีกู้เงินทะลุ สี่ล้านเจ็ดล้านล้านบาท ผมถามเลยครับกู้มาเยอะขนาดนี้มีปัญญาชดใช้หรอ กู้มาแล้วคนไทยใช้หรอครับ เอาเงินที่กู้ตรงนั้นมาทำเศรษฐกิจให้ดีกว่าไหม ถ้าท่านบริหารตัวเองไม่ได้ ผมเสนอครับท่านบอกเลยคนไหนเก่งในประเทศไทย เอาคนนั้นแหละครับมาทำบริหารแทน และท่านแค่แบกหน้าด้านของท่านอะลงจากบัลลังก์ ท่านอยากให้พวกผมอะขึ้นในบัลลังก์เพื่อถอนงอกพวกท่านเลยครับ แค่นี้มันก็ละอายต่อโลกมากพอแล้ว คะแนนเสียงที่พรรคพลังประชารัฐได้มาได้มากกว่าเก้าล้านเสียงนั้น คนเก้าล้านคนเขาคาดหวังว่าท่านจะเป็นผู้นำจะเป็นคนที่ทำเศรษฐกิจให้ประเทศไทยได้ดีขึ้น แต่ว่าไม่เลยครับ ผมยังเชื่ออีกนะครับว่าเก้าล้านคนนั้นนะครับรู้แล้วว่าท่านมีสติปัญญาน้อยกว่าลูกควายที่มันเกิดเสียอีก ท่านไม่อายท่านท่านไม่อายบรรดาลูกน้องหรือลูกหลานของตัวเองหรอครับบ้างหรอครับ หรือท่านได้โชว์ความเขาของตัวเองต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศแบบนี้ ถ้าท่านยังอยู่แบบนี้ท่านได้เห็นความชิบหายของประเทศไทยแน่นอนครับ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์ ศักดินา ประชาราษฎร์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ต่อต่อห้าสิบตัว ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือและบีบแตรดังๆให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับ
ค่ะก็
นี่ก็เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะเรื่องตั้งแต่ประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ามา
ใช่ค่ะก็
ทุกอย่างพังหมดนะครับ
ค่ะกู้เงินมาให้คนไทยชดใช้คนไทยชดใช้แต่คนไทยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
ใช่ครับหนี้สาธารณะประเทศไทยพุ่งเกินกว่าเก้าล้านล้านบาทแล้วนะครับ
อ่า
เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ามาอย่าลืมว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ละปีรัฐบาลประยุทธ์เบิกงบประมาณมากกว่าสามล้านล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ตลอดเจ็ดปี กินงบประมาณไปเกินกว่ายี่สิบล้านล้านบาทไปแล้วนะครับ
ล้านล้านบาทสามารถพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศรัฐสวัสดิการได้อย่างเต็มตัวแต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ยังเกินจริงนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวก่อนจะเคลื่อนขบวนแล้วก็มีการแสดงกิจกรรมเดี๋ยวเรามาฟังผู้ปราศัยอีกท่านหนึ่งดีกว่านะครับ ขอเสียงปรบมือแล้วก็บีบแตรดังๆอีกรอบนะให้กับไฮโซลูกค้าด้วยครับ
นอกจากหนี้สาธารณะที่พุ่งเกินเก้าล้านล้านบาทและมีหนี้ครัวเรือนที่พุ่งเกินสี่สิบล้านล้านบาทมันเป็นไปได้ยังไง สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย หนี้สาธารณะอยู่แค่ประมาณห้าล้านล้านบาท เอาทุกคนรู้จักการบินไทยทุกคนรู้ว่าการบินไทยขาดทุนไปแล้วเนี่ยสี่แสนล้านบาท สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องเองไม่ได้คิดไปคือสี่แสนล้านบาทเนี่ย ถูกผลักดันให้เป็นภาระของพี่น้องประชาชน แต่การขาดทุนของการบินไทยคือความล้มเหลวของการบริหารของผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์ องค์กรอิสระต่างๆล้มเหลวในการบริหาร เขาตั้งทหารเข้าไปเป็น board director รถเมล์ที่ท่านเห็นวิ่งอยู่เนี่ย ต้นทุนคันละสามล้านบาทแต่ขาดทุนสร้างหนี้สินให้กับประเทศได้คันละสามสิบล้านบาท บขสเองเป็นรัฐวิสาหกิจที่ขาดทุนเยอะที่สุด ที่หนึ่ง พ่อแม่พี่น้องครับสมัยเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐ ออกโครงการธงฟ้าประชารัฐมา พอดีเลยพอดีช่วงก่อนเลือกตั้งพอดี ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เขาเรียกกันว่าบัตรคนจน ด้อยค่าพี่น้องประชาชน แบ่งแยกชนชั้นคนรวยคนจน แค่นั้นยังไม่พอ เอางบประมาณภาระหนี้สินของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่เขาผลักดันไปเป็นหนี้สาธารณะ เอาไปใช้อัดฉีด ให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นน่ะ ไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อ พ่อแม่พี่น้องครับแต่แทนที่จะแจกเงินให้เป็นสวัสดิการดีๆไม่ทำ มันง่ายเกินไปสำหรับรัฐบาลชุดนั้น รัฐบาลออกอุบาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Standard เกาะติดการชุมนุมในวันนี้นะครับวันที่
ว่าให้ร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น จะสามารถเบิกเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ถ้าท่านจำได้
เขากลุ่มทะลุฟ้านะครับนัดชุมนุมอีกรอบหนึ่งหลังจากที่
เบิกเงินยังไง
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมีการนัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้
ก็ต้องเป็นร้านค้าที่เป็นพรรคพวกเดียวกันกับเขา
และก็มีการใช้
คือถ้าอยากจะทำการค้าอยากจะค้าขายในร้านทองฟ้า
กำลังตำรวจควบคุมฝูงชนทำการสลายการชุมนุม
ก็ต้องยอมขี่ล้อล่าของเขา
ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอย่างรวดเร็วนะครับ
ต้องยอมติดป้ายเชียร์พลังประชารัฐ
แล้วก็มีเหตุการณ์บานปลาย ไปจนถึง
เพื่อที่จะได้มีเครื่องรูดบัตร
สามเหลี่ยมดินแดงซึ่งเป็นทางผ่านไปสู่กรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
สวัสดิการคนจน ต้องยังไม่พอ
วันนี้กลุ่มทะลุฟ้านัดชุมนุมอีกครั้งครับ
ให้เงินเฉยๆไม่ได้ ให้ไปรูดบัตรซื้อสินค้า
ในวันศุกร์ วันนี้แล้วก็พวกเขานัดกันบ่ายสามโมง
แล้วเป็นสินค้าของใคร สินค้าของผู้ร่วมโต๊ะจีนพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น
ที่เดิมแบบเดิมเวลาเดิมแต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับกิจกรรมก็
มันเอาภาษีพี่น้องประชาชน
เริ่มดำเนินการไป
กู้เงินผลักดันไปเป็นหนี้สาธารณะ
มีการเทมังคุด ที่เป็นสินค้าเกษตรที่มีราคาตกต่ำในเวลานี้เป็นการ
แล้วเอาเงินนั้น ไปอุดหนุนสปอนเซอร์ตัวเองที่ไปนั่งกินโต๊ะจีน
กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
แจกเงินในพรรคพลังประชารัฐ
ขณะที่วันนี้
สุดท้ายคนไทยต้องใช้หนี้
สื่อมวลชนนะครับรวมถึง ประชาชนที่สนใจการเมืองเนี่ยก็จับตาการชุมนุมวันนี้ครับว่า
วันนี้ถึงกับเก้าล้านล้านแล้ว พอกันทีกับเศรษฐกิจ
จะซ้ำรอย
พอกันทีกับผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์
กับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหรือไม่นะครับเพราะว่า
จริงๆแล้วเนี่ยในตอนเริ่มต้น
ลักษณะการชุมนุมและกลุ่มที่จัดการชุมนุมเนี่ย
พลเอกประยุทธ์มีรัฐมนตรีคลังที่มีฝีมือหลายคน
มีลักษณะ คือเป็นกลุ่มเดิมแต่ว่า อย่างไรก็ตามครับกลุ่มทะลุฟ้า
แต่อยู่กับแกไม่ได้
เขามีแถลงการที่ชัดเจนถึงแนวทางในการเคลื่อนไหว
คนชิบหายใครก็ทำงานด้วยไม่ได้
แบบสันติวิธีนะครับเพราะฉะนั้น
คนเก่งๆอย่างดรสมคิด
วันนี้จะต้องเป็นวันที่จับตาดูนะครับว่าการชุมนุมในวันนี้จะสามารถดำเนินการไป
หมอหมุย และอีกหลายๆคนทุกวันนี้ผมลืมไปแล้วรัฐมนตรีคลังชื่ออะไรเพราะรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มี
ตามแนวทางที่แกนนำกลุ่มทะลุฟ้าต้องการหรือไม่ ส่วน The Standard ลงพื้นที่วันนี้นะครับ
ไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เรายังไม่เห็น ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับในบริเวณใกล้เคียง
ไม่ได้ช่วยเหลือพืชผลทางการเกษตร ไม่ได้ช่วยเหลือหนี้สินของพี่น้องประชาชน
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ว่าถนนวิภาวดีที่จะมุ่งหน้าไปที่กรมทหารราบ
ทุกวันนี้หนี้ครัวเรือนยังมีสี่ล้านล้านบาทขึ้นไปแล้วใครเป็นหนี้ยกมือขึ้นหน่อย
ที่หนึ่งรักษาพระองค์เนี่ย มีการปิดเส้นทางการจราจรแล้วนะครับ
ทุกวันนี้ใครเป็นหนี้ยกมือขึ้นหน่อย
ก็เดี๋ยว เดินชมบรรยากาศอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
แล้วออกนโยบายว่าให้พักหนี้ พักหนี้แต่ชิบหายกูยังต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่ ผมซื้อบ้าน พักหนี้การผ่อนบ้านให้ผม บอกจ่ายแค่ดอกเบี้ยก็พอแล้วยื่นเวลาชำระหนี้ออกไปแต่ว่าแทนที่กูจะใช้หนี้หมดในสิบปีกูพักหนี้ในสองปีกูจ่ายดอกเบี้ยสองปีกูต้องใช้หนี้ในอีกสองปี ไม่ไหวพอกันดี วันนี้ถ้าเราไม่มีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยถ้าเราไม่มีรัฐบาลที่รับใช้ประชาชน ไม่มีทางที่ปัญหาเศรษฐกิจจะถูกแก้ไขเพราะเขาไม่เห็นหัวประชาชน เก้าอี้ของรัฐมนตรีสำคัญกว่าห้องไอซียูของพี่น้องประชาชน เงินทอนจากการจัดวัคซีนสำคัญกว่าสุขภาพของพี่น้องประชาชน
อันนี้ฟูลทีมเลยนะ
อาวุธสงครามสำคัญกว่าที่สินของพี่น้องประชาชน วันนี้พอแล้วที เผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ อาวุธสงครามซื้อไปทำไม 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 ประชาธิปไตยจงเป็นของมวลชน I'd like to take this moment to talk to you all your foreign press and media. I appreciate you guys being